รัชกาลที่ห้า สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้มีทั้งการอนุรักษ์และการพัฒนานาฏศิลป์ไทย มีการพัฒนาละครใน ละครดึกดำบรรพ์ พัฒนาละครรำที่มีอยู่เดิม มาเป็นละครพันทาง และละครเสภา ตัวอย่างระบำดาวดึงส์ รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้ศิลปะด้านนาฏศิลป์เจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์ทรงโปรดให้ตั้งกรมมหรสพขึ้น มีการทำนุบำรุงศิลปะทางโขนละครและดนตรีปี่พาทย์ ทำให้มีการฝึกหัดอย่างมีระเบียบแบบแผน และโปรดตั้งโรงเรียนฝึกหัดนาฏศิลป์ ตัวอย่างระบำนารายณ์เจ็ดปาง รำเบิกโขนโรงพระราชทานชุด ศึกอินทรชิต ตอน นาคบาศ รัชกาลที่เจ็ด สมัยสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้มีการจัดตั้งกรมศิลปากรขึ้น แทนกรมมหรสพที่ถูกยุบไป ทำให้ศิลปะโขน ละคร ระบำ รำฟ้อน ยังคงปรากฏอยู่ เพื่อเป็นแนวทางในการอนุรักษ์และพัฒนาสืบต่อไป ตัวอย่าง ฟ้อนเล็บ
รัชกาลที่ แปด หลวงวิจิตรวาทการอธิบดีของกรมศิลปากร ได้ก่อตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ศิลปะทางด้านนาฏศิลป์สูญหายไป ในสมัยนี้เกิดละครวิจิตร ซึ่งเป็นละครปลุกใจให้รักชาติ และเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คนไทยหันมาสนใจนาฏศิลป์ไทย มีการจัดตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์แทนโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ ตัวอย่างการแสดงละครวิจิตรวาทการ
ข้าแต่พระองค์ผู้ครองนครแสนหวี ข้อราชการสำคัญที่ควรจะกราบทูลในวันนี้คือ นครเขมรัฐได้ส่งทูตมาเจริญทางไมตรีพระเจ้าค่ะ
นครเขมรัฐกับนครแสนหวีของเรา เคยมีเรื่องวิวาทกันบ่อยๆ เหตุร้ายทั้งชายแดนก็มีเสมอๆ เมื่อเขาส่งทูตมาเจริญทางไมตรี ก็ดีแล้ว จะได้เรียบร้อยกันเสียที
ข้าแต่พระองค์ ทูตที่มาในครั้งนี้ ไม่ใช่ทูตธรรมดา แต่เป็นทูตพิเศษ
อย่างนั้นหรือ เขาตั้งใครเป็นทูตมา รู้ไหม
ทูตของนครเขมรัฐที่มาในครั้งนี้คือ เจ้าชายเขมรัฐ พระโอรสของเจ้าฟ้าเขมรัฐเองพระเจ้าค่ะ
อย่างนั้นทีเดียวหรือ มันยังไงอยู่นะ เขาคงจะมาขอลูกสาวข้ากระมัง
รัชกาลที่ เก้า ทรงส่งเสริมและอนุรักษ์โขน ซึ่งเป็นนาฏศิลป์ไทยชั้นสูง ทรงฟื้นฟูโขนแบบราชสำนัก สนับสนุนการจัดแสดงโขนพระราชทาน เพื่อให้เยาวชนและประชาชนเห็นคุณค่า และช่วยสืบสานวัฒนธรรมไทย ตัวอย่างการแสดงโขน
ยเอยเมื่อเออนั้น มังกรกันเอ่ยห่าวหานเอ่ยชำนาญดกเอ่ย เอยเสด็จออกข้างหน้า เอยปรารบ ปรึกษา ความเอ่ยตามขนบเอ่ย